ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ผม อี ไอ เอ ซึ่ง นี่คือเกมที่ผมเพิ่งโหลดมาเล่นแล้วทำไมหมู่บ้านเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วชื่อในเกมผมนี้ผมไม่ใช่ E E T Y E I N ด้วยชื่อเกมนี้ผมคือกดกัด ใครมาตั้งชื่อวะ เออก็ตัวผมเองนี่หว่า เฮ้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  เกิดถ้าสงสัยว่าทำไมผมเร็วห้าสิบสองแล้วก็หมู่บ้านเร็วจัง แล้วก็กำลังอัพอยากว่าเร็วสิบเป็นสิบเอ็ด ทำไมถามถ้าคุณถามว่าเร็วจัง ผมไม่มีอะไรตอบให้ฟังนะ นี่รหัสเก่า ปิดกลมโคปิดกลมหยอกหยอก <coughs> เออดีเลย อืมเส้นทางนี้เหรอโอ้ ถ้าผมเออนี่ผมดูการ์ตูนแคทอารามาบ่อย ไอเสียงภาษาไทยโดยธันุดันดูบ่อยแล้วผมว่าเออมันจะมีต้นหนึ่งที่มันล่องทะเลออกทะเลไปแล้วก็เจอหมู่บ้าน ผมไม่รู้อย่างก่อนเลยว่าเส้นทางแคทจะไปทางนี้ อืมผมก็แค่ลบแล้วก็ลบแล้วก็ลบ จำไม่ได้แล้วว่าเซตสมัยก่อนผมเล่นกันยังไงผมลืมไปแล้ว แต่ที่แน่ๆคือผมเก่งมากเออ เดี๋ยวนะ นี่ไม่ได้ตั้งลบอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย เออใช่ เออใช่แล้วชัดเจน นางฟ้าสามโรบอทเท่าไหร่วะ อ่ะงั้นเราเซตทั้งเซตนี้มาเลย เอานางฟ้าสามออกแล้วก็โรบอทออกเอ้ยเดี๋ยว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  ไอเห็นแล้วค่ะเจ มันต้องไม่ใช่ทีมนี้แก้ไข ใช่ เพราะทีมที่แท้จริงแล้วเออมันไม่ใช่สาม อะไรเกินมา โรบอทสามก็เท่าเดิมแล้วก็อะไรวะที่เกินมา เอออะไรเกินมา ประมาณนี้แล้วอะไรเกินมา มันมีอะไรเกินมา แล้วก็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  เป็นเก้าใช่ไหม ใช้ไปสองคุยเป็นเอ่อเจ็ดเออถูกต้องแล้ว อันนี้ก็อีกหนึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นสามอันนี้ก็สาม แต่ทำไมผมวางไอ้ตัวนี้ไม่ได้ไอ้เด็กทำไมผมวางไม่ได้ตอนแรก ผมวางไอ้นี่ไม่ได้ ผมวางไอ้นี่ไม่ได้เอ้ยผมวางไอ้นี่ได้แต่ผมวางไอ้นี่ไม่ได้ แล้วไอ้นี่ผมวางได้แค่สองเออจะได้ อันนี้วางได้สองอันส่วนอื่นเหมือนเหมือนกันหมดเลยติดบั๊กติดบั๊ก มันต้องมีอะไรผิดพลาดไปอย่างแน่นอน อืม อะไรว่า อืม กรอบปิ้นหนึ่งตัวผมจำได้อยู่ทีมผม เออไอชอบมาตัวนี้ไหมจบจบ กรอบปิ้นหนึ่งจบจบจบไปจบไปจบ น้ำอมฤตหกหมื่น ตรงนี้เก้าหมื่นห้า กำลังเออปรับปรุง ประมาณหนึ่งวันส่วนนี้ สองวันแล้วเพ่ ดูแป๊บนะ มามาเช็คอิน วันนี้ไงโคตรดีเลย บ้านเสร็จภายในวันเดียว การแสวงค้อนเวทมนต์เพียงครั้งเดียว จะอัปเกรดสิ่งก่อสร้างให้เป็นเรื่องถัดไปในทันที ต้องมีช่างก่อสร้างว่างอยู่สามารถใช้งาน ได้ ในทั้งสองหมู่บ้าน ไอคอนที่ผมจะเก็บไว้อย่างดี ผมจำได้อยู่ผมใช้ไปแล้วก็ไอแหวนกำแพงนี่ ก็นับว่าดีอ่ะเพราะเพราะว่าถ้าไปขายไปห้าเจมมันไม่คุ้มอ่ะ มันขายได้ห้าเจม อ่ะรู้ไหมทำไมผมถึงบอกว่าไม่คุ้ม กำแพงนี่อัพหนึ่งล้าน นะหนึ่งล้านอมฤตด้วย เราจะใช้จำนวนน้ำอมฤตกับน้ำเงินเอ่อกับเงินนะ เงินมันสองล้านฉันใช้วัดไม่ได้ นี่ น้ำอมฤตหนึ่งล้านเกือบเป๊ะ เห็นไหมน้ำอมฤตหนึ่งล้านหกร้อยสิบแปดเจม ถึงมันจะไม่ควรเป็นหกหนึ่งร้อยสิบแปดเจมก็เถอะถ้าเป็นหนึ่งล้านตรงๆอ่ะ แต่เออมันควรแต่มันเป็นแล้ว เท่าไหร่วะลืม ลืมแล้วความจำสั้น เห็นไหมหกร้อยสิบแปด อาจจะหกร้อยก็ได้ ฉะนั้นขายห้าเจมมันไม่คุ้มหรอก เราควรจะมาอัปเกรดกำแพงของเรา นี่ แล้วก็โล่ป้องกันผมก็ยังอยู่เหมือนเดิม ผมคิดว่าผมจะซื้ออู้ ผมคิดว่าผมจะซื้อโล่ป้องกันเพิ่มนะ เชื่อเป็นไงอ่ะดีไหม สมมตินะว่าศัตรูเดินมาตึกตึก สมมตินะว่าที่ผมซูมอยู่คือผมเป็นศัตรูนะแบบโจมตีอย่างอื่นเสียไหม ไม่ว่าตึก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  ผมคิดว่าไม่น่าทำลายกำแพงได้เลยอะ ตึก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 ตีตีตีแตกแล้วก็เดินไป มันก็ลดเวลาได้ชัดก็ดี ใช้ไปไม่ต้องเรื่องมาก ไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำ ผมสับสน ใช่ ผมสับสนเนี่ย เนี่ย ตอนแรกนะผม คือไอ้นี่ อันนี้เลเวลสี่ใช่ไหม ผมไม่รู้สับ นี่ อันนี้เลเวลห้าใช่ไหม ผมไม่ได้กะจะอัพเลเวลห้านะ ใช่ คุณฟังไม่ผิด ผมไม่ได้กะจะอัพเลเวลห้า ไอ้นี่ไง ผม ผมไอ้นี่ ผมแบบสมองผมมึนงงนิดหน่อยอะนะ ผมเห็นว่า เอ้ย คุ้มค่า อย่างน้อยอัปเกรด เนี่ย อย่างน้อยอัปเกรดนี่เราก็จะได้น้ำยานี่ไง เหมือนอู้มันจะได้น้ำยาโคลน ผมเห็นว่าน้ำยาโคลนเป็นน้ำยาที่ดี ก็เลยอัปเกรดมา สรุปรู้สึกแย่มากเลย ฮะ ฮะ เร็วสูงสุดแล้ว เออใช่เร็วสูงสุดแล้ว ตรงนี้เต็มแล้ว เหลือแค่ตรงนี้ที่ยังไม่เต็ม มันตันที่เลเวลแปด ถ้าถามว่ารู้ได้ไง ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับง่ายๆงี้เหรอ เลเวลสี่ เนี่ย เลเวลสี่ อันนี้แถม ก็จะเป็นเออ หนึ่ง อันนี้ไม่นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่ประมาณเจ็ดขั้นนะ จากที่คาดเดาไว้ อือฮึ เบอร์แหละ อืม คิดว่า อ้ายเชี่ย อ้า แน่ใจผมแน่ใจ ผมแน่ใจ โลป้องกันสองชั่วโมง นี่คือสองชั่วโมงเหรอครับเนี่ย ยี่สิบสาม โลป้องกันหนึ่งวัน นี่หนึ่งวันเหรอครับ นี่หนึ่งวันเหรอ โลป้องกันสองวัน อันนี้คือสองวันของคุณใช่ไหม ดีใช่ไหมสองวันอะ ผมคิดว่าซื้ออันนี้คุ้มกว่าอีก อันนี้ยี่สิบสาม ซื้อไม่ถึงร้อย ได้มาสี่วันแล้ว ซื้อสองอันก็หนึ่งวัน เพราะมันยี่สิบสามไม่ใช่ยี่สิบสี่ ที่ยี่สิบสี่อาจจะหนึ่งวัน ซื้ออันนี้ประมาณสองอันก็หนึ่งวันแล้ว เอาไปเทียบดูแล้วกัน คุ้มค่ากว่านี่เยอะ เราซื้ออันเนี้ย เอายี่สิบสามคูณสิบ เออไม่ใช่สิบ สามสามคูณเลยได้ร้อยวะ สิบคูณร้อยก็จะได้พัน ใช้อะไรคิด เออใช้พัน อืมคิดไม่ออก เออเช็ด ตอนนี้ตีหนึ่งสามสิบห้าแล้ววันนี้ก็เป็นวันหยุด ผมขอโกหกนะโกหกว่าศุกร์ จบ อา ไปหมู่บ้านหนึ่งเดี๋ยวอะ ก่อนที่จะเครียดตาย อ่าเครียดตายแล้วทำไงดี ใช้อัญมณีอย่างสิ้นเปลือง แล้วเราไม่อยากให้ใครมาทำร้ายหมู่บ้านแสนน่ารักของเรา อืม กับดัก รู้ว่ากับดักแต่เออแป๊บนึงนะ อันนี้ยิงบนอากาศใช่ไหม เอาเลยโจมตีมันตุ้งตุ้ง ตุ้งโอ้โห ผมคิดผิด ผิดมหันต์เลยด้วย ที่เอามังกรในสุดน่ารักมาเนี่ย คิดผิดมหันต์มาก ยักษ์ในนี้มีประโยชน์มากเลยฮะ ไม่ใช่แค่ส่งพลังนะ ดีอะดีกว่านั้น มันโจมตีพวกของ อะไรพวกอาวุธปรมาณูด้วย ใช่แล้ว ข้อดีของมันเยอะมากเลย บนมิวเราตายแล้ว ไอ้แคลเซียมพอดี เออแคลเซียมเราตายแล้ว มังกรเราตายแล้ว เออ อีอ้วนก็ตายแล้ว เหลือแค่จักรกลสังหาร อืม กว่าจะฆ่าได้ หนึ่งดาว หนึ่งดาวอยู่พี่ หนึ่งดาวเองเหรอ เออ พลาดไปหนึ่งวิ หนึ่งวิจริงๆอ่ะ หนึ่ง หนึ่งวิเลย หนึ่งวิ ใช่ หนึ่งวิ ให้ใจนะวิ ใช่นะวิ โอ้ย ไอ้บ้าส่งอย่างนี้ ไม่ชอบเลย แต่มันจะคิดว่าเราจะมาทางนั้น แล้วก็ใช่ฮะ เรามาทางอื่น เออ จะเอาตัวอะไรดีนะ คิดยากจริงเลย งั้นยักษ์หมดเลยแล้วกันนะ ตู้ ตู้สิ ตู้สิเออยักษ์จะได้มีทางเข้าอู้หูยักษ์ไกลตายแล้ว เปิดโลอมตะ ด้านนี้ก็ต้องเป็นตัวนี้ เพราะมันไม่ค่อยชอบสู้กับใคร จริงๆไม่สู้กับใครเลย บางทีพวกปืนใหญ่เนี่ยไม่สู้เลย มันสู้แต่กับไอ้พวกเนี้ย ตู้ทำไมต้องปากตายตลอดเลย แล้วก็ข้อเสียของไอ้โบนมิวนี่ก็ คือมันข้อเสียคือชอบทำลายกำแพงอะแหละ ถ้ามันทำลายสิ่งของอะไรพวกนี้ไม่ว่าเลย เนี่ย นานๆทีมันทำลายสิ่งของ ส่วนใหญ่เห็นแต่มันทำลายพวกของไร้สาระกำแพงอะไร้สาระปะล่ะ ชอบทำลายอะไรไม่ว่านะ แต่นี่ชอบทำลายกำแพงว่าเลย แต่ก็ตาย สิ่งแรกที่คุณจะทำลายก็คือกำแพงเพชรชบุรี นั่นไงว่าแล้วโอ้ยออกแพ้ แม่อะไรสี่ห้าดาวยังดี ดี ดี ดีจริง ดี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  ดี ดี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  เนี่ย อันนี้ no hammer เออ กดกัดกับ โอ้ย ไอ้พวกนี้ ทำลายถาดต้อง ประมาณนี้คงไม่ว่ากัน เออดีทำตัวมีประโยชน์ ไม่ทำลายเลยนะสาระแล้วเนาะ แต่ก็ตาย ไอทีเมื่อกี้สมดุลแหละ ควรไปสมดุลเลย อยากก็ไม่โจมตีตัวอะไรเลย มันโจมตีแต่หอคอยเป็นพิษต่อเรา นั่นมันก็ข้อดีแหละแต่มันเป็นข้อเสียแอบแฝงอะ ง่ายๆนะข้อดีแบบข้อเสียแอบแฝง นั่นแหละ ตอนนี้ทำผู้ชายอะไรเสร็จแล้วโอเคไปบุกบ้านกัน เก โอ้โห ผมไม่สนน้ำดำนะอมฤตดำอ่ะเพราะผมมีอยู่แล้วหกหมื่นเต็มแล้วด้วย ว่าหลายแสนตอนกำแพงเพชรเออก็ก็ดีแหละ ส่งหมูป่าไปสองตัว ก็คิดไม่ดีแล้วนะคิดท่าไม่ดีแล้ว ลืม เออ คนป่าเนี่ยว่าปัญหาเจ้าปัญหาเลย ชอบปาตัวเองไปตายตลอด ไม่เข้าใจอารมณ์มันเหมือนกันว่ามันคิดอะไรอยู่ เนี่ยมันชอบพาตัวเองไป บาดเจ็บสาหัส ไม่เข้าใจอารมณ์มันมากกัน มันต้องการอะไร มันถึงพาตัวเองไปบาดเจ็บสาหัส ต้องการลิเดย์เนอะ เอาเลยสวย ตุ๊กตาวูดู เก็บเงินแล้วก็น้ำลิ้นมันมาให้หมดเลยปล้น ได้หนึ่งดาวแล้ว ถ้าปล้นแบบเนี้ยอย่างน้อยต้องได้หนึ่งดาว ถ้าไม่ติดว่าคู่ต่อสู้แข็งแกร่งเกินไปอ่ะ <laughs> ตรงนี้คืออะไรอ่ะ คุณโจมตีตรงนี้แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ ตอบฉัน คุณเดินไปตรงนี้แล้วก็อ้อมมาตรงนี้ก็ได้นะความจริงอ่ะ เจริญรุ่งเรือง หมอก็จะตายกันหมดแล้วเนี่ย ตายหมด เพราะแกคนเดียว โอเค ตอนนี้เป็นทางอ้อมอย่างนั้นต้องทำลาย เออเดี๋ยว ไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ ไอ้นี่ยังมีความสุขุมรอบคอบฉลาด แต่ไอ้นี่ กำลังคือพระเจ้า คืออำนาจอันดับหนึ่ง บัลลังก์คืออำนาจและพระเจ้าอันดับหนึ่ง จำไว้ ถึงคุณจะเอาอะไรแน่นหนาขนาดไหน คุณก็ไม่สามารถสู้กับไอ้นี่อยู่ดี เพราะมันใช้สมอง มันไม่ใช่ใช้กำลัง โอ้นึกว่าแกตายไปแล้วนะ มันชื่ออะไรนะ เบก้า เออใช่ เบก้า โห เบก้า มันนึกว่าแกตายกันหมดแล้ว เราเชื่อมันทำได้เบก้าลูกพ่อ ฆ่ามันให้หมด โอ้โห เกลียดจริงๆเลยดอ เกลียด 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 โอ้ย ไม่ชอบเลยอ่ะ โอ้ย พวกทำบ้านไกลๆเนี่ย แบบเนี้ยมันเสียเวลา แต่เราก็ทำอะ พอเข้าใจแหละ แต่มันแบบเราไม่ค่อยชอบอ่ะ ไม่อยากให้บ้านถูกถล่มเลย ไม่อยากให้เสียสามดาว โอ้ เดี๋ยวนะ ขาดอะไรไป เจริญ แพ้ ไม่แพ้ดิ ได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อะ อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เดียว เปอร์เซ็นต์เดียวเลี้ยว วิ่ เหลืออีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้ยเดินดีแล้ว อืม คือบ้านเราไม่ต้องแบบไม่ต้องอะไรขนาดนั้นหรอก เพราะเราไว้ริมๆหรอก ดูดิ จะไว้ริมทำไมอะ นั่นสิ บ้านเรา ดูตรงริมตรงนี้มีบ้านหลังหนึ่ง ตรงนี้ มีอักษร X ตรงนี้ <coughs> ตรงนี้มีอะไรส่วนในนี้หมู่บ้าน หมู่บ้านเจริญ รุ่งเรือง เราให้วันนี้พักดีกว่า เปก้าเดอะแบก ครั้งนี้เปก้าคือเดอะแบก มาสี่เออสามตัวพอแล้วมั้ง บอลลูนหนึ่ง แล้วก็คนขี่หมูป่าคนขี่หมูป่า แล้วคิดว่าคนขี่หมูป่ารัวเลยดีกว่า เพราะคนขี่หมูป่าเนี่ยคือเดอะแบก เออผมคิดว่านางฟ้าตอนนี้เป็นจากอัพไม่เต็มอะ คนขี่หมูป่าไปก่อนเลย นางฟ้ามันแบบมันไม่ได้ โอ พี ขนาดนั้นอะมันยังอัปเกรดตอนเนี้ย ผู้เยียวยาอ๋อผู้เยียวยา แล้วก็ต่อไปผมจะอัปเกรดตัวอะไรต่อดี ที่ในอัปเกรดนี้ไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้ด้วย ตัวนี้พอได้นะ แต่ต้องเก็บอีกนาน เออนี่มันนานมาแล้วนานมากเกินไปแล้ว คือผมไม่ได้เหนื่อยอะไรบ้างเพราะผมได้ตัดต่อในคลิปคลิปในวันนี้ขอจบในเพียงเท่านี้ See you again goodbye แล้วก็ บอลลูนสีดำคืออะไร